มันไปยิงอีท่าไหนมามันกระโดดมามันกระโดดปั๊บก็ถีบมันก็ถีบไอ้ไอ้เจ้าเมืองเนี่ย กระถีบเจ้าเมือง พอถีบเจ้าเมืองมาปั๊บฟัดว่าเจ้าเมืองนั้นพิการ พิการขาหัก ทีนี้ไม้คนที่สองอีกนี่ไม่รู้ว่ามันไปเที่ยวป่าอีท่าไหนขึ้นมาเป็นไข้มาเรียตายไอ้ตัวนี้ตาย และไอ้คนที่สามตัวนี้อีก ไอ้นี่มีเมียมาเนี่ยมีมีเมียมาเมียน้อยมันตีหัวแตกอีก เมียน้อยตีหัวแตกขึ้นมาไอ้ตัวที่สี่เนี่ยไปทะเลาะไปกินเหล้าเมาอารวาสไปทะเลาะกันได้พวกอำมาตย์อำมาตย์แทงอ่ะ อำมาตย์มันแทงแทงขึ้นมาไม่ถึงกับตายหรอก ทีนี้ไอ้ตัวที่ห้าเจ้าเมืองไอ้ไอ้ไอ้เจ้าเมืองวัดภูเนี่ยมันเริ่มกลัวแล้วว่าอ้าวเฮ้ย ยังไม่ถึงสิบห้าวันเลยทำไมมันเกิดอาเพศอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วแล้วจะส่งใครให้ไปนี่ ทีนี้ไอ้สี่หัวเมืองนี่ก็เลยทำจดหมายมาบอกว่า ท่านเจ้าเมือง ท่านเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยดีไม่มีภัยพิบัติขอยกกองทัพให้ท่านเนี่ยไปรบกับชัยวรมันที่เจ็ดเถอะ พวกเราเนี่ยสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ทีนี้ไอ้เจ้านี่มันก็เลยไปเรียกมอโหนมา ไปเรียกคนหลวงมาบอกว่า คนที่มารบกับท่านเนี่ยเขาคือเขาคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีอำนาจมากยิ่งกว่าชัยวรมันที่หกอีก ขอให้ท่านนั้นเนี่ยคือสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็ไปกราบแล้วก็ไปยอมรับผิดซะเถิดอย่างน้อยๆเขาไม่มาตัดคอหรอก เพราะว่ากษัตริย์องค์นี้เนี่ยเจ้าพญาองค์เนี่ยเขาเป็นคนมีบุญมีบารมีเขามีความเมตตา ทีนี้ไอ้นี่ก็กลัวเสียหน้าเด้อ่ามันยังไม่ถึงสิบห้าวันมันกลัวเสียหน้า ทีนี้ไอ้ห้าหัวเมืองนี่มันเริ่มส่งเสียงแล้วว่าอย่าให้ถึงสิบห้าวันถ้าสิบห้าวันยังไงเขาก็ต้องตัดคอ ทีนี้พอมันถึงสิบห้าจะถึงสิบห้าวันมันก็เลยพาทหารมาก็มามากราบ มากราบมันก็ทำตัวสูงอยู่นะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนรุ่นพ่อชัยเขาเขาอายุไล่เลี่ยกับชัยวรมันที่หก แต่ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดนี่เป็นรุ่นลูกมาละเขาเขาก็เรียกว่าอาอย่างเนี้ย อาทำไมต้องมาเป็นปรปักษ์กับพวกหลานๆ อาทำไมไม่อยู่สวามิภักดิ์เหมือนเดิม หรือว่าเวียดนามนี่เนี่ยเขาต้องการอยากได้อานั้นเนี่ยไปเป็นมือไปเป็นตีนอาอย่าเชื่อเขานะถ้าอาเชื่อเขาเนี่ยเขาจะหักหลังอา ทีนี้ไอ้ชัย ทีนี้ไอ้เจ้าเมืองทั้งห้าหัวเมืองเนี่ยมันก็เลยมาบอกมันก็ร้องไห้มันบอกว่ามันอ่ะหูเบา มันบอกว่ามันจะ มันจะไม่คือให้มันให้ไอ้ห้าหัวเมืองไปเป็นเมืองขึ้นมันมันจะไม่เอาค่าสวยเลยนะ แต่มันก็จะให้ มันต้องการอย่างเดียวคือต้องการล่มเมืองพระนครให้ได้ เพราะว่ามันต้องการอยากจะริบสินทรัพย์เมืองพระนคร ก็เลยบอกว่ารู้ไหม อาเป็นปรปักษ์กับพวกหลานๆเนี่ยอาเนี่ยถึงโทษประหารนะ ก็เลยบอกว่าหลานเอ้ยบอกว่าหลานเนี่ยมันผิดไปแล้ว หลานอย่าปลดอาเนี่ยอยู่ลดออกจากตำแหน่งเลยเด้อ <laughs> ยังไงก็ยังไงก็จะขอรักเหมือนเก่า ไปไปมาก็เลยแต่งตั้งพวกนี้อยู่เหมือนเก่าคือกัน แต่ที่นี่ไอ้ส่วนไอ้ส่วนไอ้เจ้าเมืองคนหนึ่งมันตายเนี่ย มันก็เกิดที่นี่เขาก็ต้องเขาก็ให้ลูกมาเป็นแทน ก่อนลูกจะเป็นแทนเขาก็ให้เมียมาเป็นก่อนแล้วก็แล้วก็ต่อจากการให้ลูก พอจากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาข่าวมันก็ออกมาว่าข่าวในราชสำนักในเมืองพระนครบอกว่า เฮ้ย ครูบอกแล้วว่าให้เอาทหารไปเยอะๆเยอะๆไปจักสองสามหมื่นคน แม่มันเอาไปแค่สามพันคนไม่ใช่มันได้แต่กระดูกกลับมานี้ ไอ้หานี่ ไอ้พวกเมืองพระนครนี่มันก็ดันไปดูถูกไอ้ดูถูกก็คือไอ้เมืองมันเตียชมายใกล้เมืองเกาะแกแต่เมืองพระนครนี่เขาไม่ดูถูกเพราะว่ามันเป็นรากเหง้าของวรมัน ทีนี้พอมาถึงกลางทาง ที่มันมีทหารมีทหารสี่ห้าคนเนี่ยเป็นคู่หูพระท่านเนี่ย มันก็เลยบอกว่าท่านเจ้าพญา กลับไปนี่เราฉลองขึ้นบัลลังก์กันเลยไหม มันจะมันจะได้นี่เพราะว่ากฎมนเทียนบานเนี่ยเขาไม่ให้ลูกขึ้นเขาจะให้พวกอาอาขึ้น เฮ้ย ถ้ามันไม่มีบุญวาสนาเนี่ยเขาไม่มีบุญวาสนาเนี่ยเขา เขาถ้ามันมีบุญวาสนามันขึ้นตั้งนานแล้วมันไม่มาคอยเราหรอก มันจะต้องมาคอยท่านทำไมนี่ก็แสดงว่า ฟ้าดินเนี่ยกำหนดให้ท่านชนะไอ้ห้าหัวเมืองแล้วท่านจะต้องมาปกครองคน แล้วจะต้องไปปรึกษาพี่น้องก่อนว่าพี่น้องนะจะยินยอมไหม ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาพอแต่มาปรึกษาพี่น้องปั๊บก็เลยงุบงิบงุบงิบ ไม่เรียกไม่เรียกเจ้าเมืองทั้งสามคนเนี่ย ไม่เรียกพวกอาอาเนี่ยขึ้นมาปรึกษา ก็เลยก็เลย